รถเครนเลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์ดับคาที่ค่ะ ช่วงเย็นวันที่ 4 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกสมยงบานเย็นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกุยบุรี รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถเครนบนทางหลวงชนบท บริเวณบ้านกุยเหนือ ตำบลกุยเหนือ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยกู้ชีพโรงพยาบาลกุยบุรีและมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี ที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากวัดกุยเหนือประมาณ 500 เมตร ที่บริเวณทางเข้าแพนปูน พบรถเครนสีส้มจอดอยู่ในลักษณะกำลังเลี้ยวเข้าแพนปูน ที่ริมถนนพบร่างชายคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้น ที่ศีรษะมีบาดแผลขนาดใหญ่มีเลือดออกจำนวนมาก เจ้าหน้าที่กู้ชีพทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและตรวจพบว่าชีพจรหยุดเต้น จึงได้ทำการปั๊มหัวใจอยู่ประมาณกว่า 20 นาที แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ ทราบชื่อต่อมาคือนายสิทธิพงษ์จินกอง อายุ 18 ปี ชาวบ้านหนองบัว ตำบลกุยเหนือ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ใกล้กันยังพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงทะเบียน 1 กไก่งองู 9374 ประจวบคีรีขันธ์ ล้มตะแคงอยู่ไหลทางสภาพรถด้านหน้าบริเวณไฟหน้ามีร่องรอยการชนจนไฟแตกหลุดออกไป ส่วนบริเวณอื่นๆของรถไม่มีร่องรอยชนแต่อย่างใด จากการสอบสวนเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่ารถเครนดังกล่าวขับขี่โดยนายประเสริฐบัวจูม ขับรถจากการทำงานกำลังเลี้ยวเข้าไปแพนปูน โดยมีนายสิทธิพงศ์ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมา เมื่อถึงทางเลี้ยวทางขวามือ นายประเสริฐได้เลี้ยวรถเครนโดยไม่มีสัญญาณไฟเลี้ยวแต่อย่างใด ทำให้รถของนายสิทธิพลโยกแซงออกไปจังหวะเดียวกับรถเครนเริ่มเลี้ยว ซึ่งรถเครนมีตุ้มเหล็กหรือตะขอขนาดใหญ่ห้อยอยู่ด้านหน้ารถจักรยานยนต์ของนายสิทธิพลเมื่อโยกแซงไปก็ไปชนกับตะขอเหล็ก โดยโดนตัวรถตั้งแต่ไฟหน้าและศีรษะของนายสิทธิพลจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงไม่พบตัวนายประเสริฐคนขับรถเครนแล้ว คาดว่าคงตกใจกับเหตุการณ์จึงหลบหนีไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อให้ผู้ดูแลคนงานในแผ่นปูนติดต่อให้นำนายประเสริฐมาพบพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป